ในคลิปนี้ผมจะพาคุณไปดูเครื่องผลิตทุกเครื่องในเกม Hay Day กันนะครับ ซึ่งข้อมูลในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลของตัวเกมล่าสุดในปี 2023 นะครับ โดยในอนาคตเนี่ย Hay Day เขาอาจจะเพิ่มเครื่องผลิตอื่นๆเข้ามาในเกมอีกก็เป็นได้ครับ และในคลิปนี้นะครับเครื่องผลิตทุกเครื่องเนี่ยจะไม่นับรวมกับเครื่องผลิตที่มาชั่วคราวในกิจกรรมพิเศษต่างๆนะครับ เพราะเครื่องเหล่านั้นเนี่ยมาแค่แป๊บเดียวในเทศกาลนั้นๆ แล้วก็จะหายไปนั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปกันเลยฮะ เตาอบเบเกอรี่นะครับก็จะปลดล็อกที่เลเวล2นะครับแล้วก็จะสามารถซื้อได้ในราคา 20 เหรียญนะครับจะใช้เวลาสร้างทั้งหมด 2 วินาทีนะครับต่อมาครับเครื่องผลิตอาหารสัตว์นะครับก็จะปลดล็อกที่เลเวล3กับเลเวล12นะครับก็คือเครื่องผลิตเครื่องนี้เนี่ยจะสามารถซื้อได้ 2 เครื่องนั่นเองนะครับแล้วก็จะสามารถซื้อได้ในราคา 5 เหรียญกับ 3,200 เหรียญนะครับก็คือเครื่องแรกเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคา 5 เหรียญเครื่องที่ 2 ในเลเวล12เนี่ยจะสามารถซื้อได้ในราคา 3,200 เหรียญนั่นเองนะครับแล้วก็ใช้เวลาสร้างทั้งหมด 40 วินาทีนั่นเองนะครับต่อมาครับโรงผลิตนมนะฮะก็จะปลดล็อกที่เลเวล6นะครับจะสามารถซื้อได้ในราคา 50 เหรียญนะครับแล้วก็จะใช้เวลาสร้างทั้งหมด 2 ชั่วโมงนั่นเองนะฮะต่อมาครับเครื่องคั้นอ้อยนะครับผมก็จะปลดล็อกที่เลเวล7กับเลเวลที่ 76 นะครับก็คือเครื่องคั้นอ้อยเนี่ยเราสามารถซื้อได้ 2 เครื่องนะครับก็คือซื้อได้ที่เลเวล7แล้วก็เลเวล76 นั่นเองนะครับราคาเนี่ยเครื่องแรกจะอยู่ที่ 350 เหรียญนะครับส่วนเครื่องที่2เนี่ยจะอยู่ที่ราคา 200,000 เหรียญนะครับแล้วก็ใช้เวลาสร้างทั้งหมด 6 ชั่วโมงนะครับต่อมาครับเตาป๊อปคอร์นนะฮะจะปลดล็อกที่เลเวล8นะครับจะสามารถซื้อได้ในราคา 650 เหรียญนะครับใช้เวลาสร้างทั้งหมด 8 ชั่วโมงนั่นเองฮะเตาบาร์บีคิวนะครับจะปลดล็อกที่เลเวล9นะครับผมสามารถซื้อได้ในราคา 730 เหรียญนะครับใช้เวลาสร้างทั้งหมด 8 ชั่วโมงนะฮะต่อมาครับเตาอบพายนะครับจะปลดล็อกที่เลเวล14นะครับแล้วก็จะสามารถซื้อได้ในราคา 2,200 เหรียญนะครับแล้วก็ใช้เวลาสร้างทั้งหมด 12 ชั่วโมงนะฮะหูกทอผ้านะครับจะปลดล็อกที่เลเวล17นะครับแล้วก็จะสามารถซื้อได้ในราคา 3,200 เหรียญนะฮะใช้เวลาสร้างทั้งหมด 1 วันนะครับจักรเย็บผ้านะครับจะปลดล็อกที่เลเวล19นะครับสามารถซื้อได้ในราคา 4,500 เหรียญนะครับใช้เวลาสร้างทั้งหมด 20 ชั่วโมงนะฮะเตาอบเค้กนะครับปลดล็อกที่เลเวล21นะครับจะสามารถซื้อได้ในราคา 12,100 เหรียญนะครับแล้วก็ใช้เวลาสร้างทั้งหมด 1 วันนะฮะต่อมาครับเหมืองฮะเหมืองนี่เราไม่สามารถขนย้ายได้นะครับผมเราสามารถซ่อมมันได้อย่างเดียวนะครับผมก็คือจะปลดล็อกที่เลเวล24นะครับใช้ราคาซ่อมทั้งหมด 21,000 เหรียญนะครับแล้วก็ใช้เวลาซ่อมเนี่ย1วัน 21 ชั่วโมงนะครับสำหรับเหมืองนะอย่างที่ผมได้บอกไปว่าเราต้องซ่อมนะครับผมเหมืองเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณข้างภูเขานะครับเนาะก็เมื่อถึงเลเวล24เนี่ยเราจะสามารถใช้เหรียญเนี่ยเพื่อมาซ่อมได้นั่นเองนะฮะต่อมาครับเตาหลอมนะครับเครื่องผลิตเครื่องนี้นะครับผมก็จะปลดล็อกที่เลเวล24 เป็นต้นไปเลยนะครับผมแต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยจะสามารถซื้อได้ทั้งหมด 5 เครื่องนั่นเองนะครับผมแล้วก็แต่ละเครื่องเนี่ยราคาจะเพิ่มขึ้นเครื่องละ 9,000 เหรียญนะครับผมเมื่อเราซื้อเครื่องแรกไปเนี่ยเครื่องที่ 2 ก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นไปนั่นเองนะครับผมก็ตามราคาที่ผมขึ้นอยู่ให้นะตอนนี้เลยนะครับแล้วก็จะใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมด 18 ชั่วโมงนะฮะต่อมาครับเครื่องคั้นน้ำผลไม้นะฮะก็จะปลดล็อกที่เลเวล26นะครับจะสามารถซื้อได้ในราคา 31,000 เหรียญนะฮะใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมด 1 วัน 8 ชั่วโมงนะครับโต๊ะทำเหยื่อล่อนะครับอันนี้คือไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับผมมันจะอยู่ในบ่อตกปลานะฮะปลดล็อกที่เลเวล27นะครับผมราคานี้ก็คือฟรีเลยนะครับก็คือเราปลดล็อกบ่อปลาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีให้เราฟรีเลยนะครับใช้เวลาสร้างก็ไม่มีนะครับก็คือได้ฟรีนั่นเองนะครับสำหรับโต๊ะทำเหยื่อล่ออันนี้นะต่อมาครับเป็นเครื่องทำไอศกรีมนะครับปลดล็อกที่เลเวล29นะครับผมจะสามารถซื้อได้ในราคา 38,000 เหรียญนะฮะจะใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมด 1 วัน 7 ชั่วโมงนะครับต่อมาครับเป็นเครื่องทำตาข่ายนะครับก็เครื่องทำตาข่ายเนี่ยเราไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้แล้วก็ไม่สามารถหมุนหรือว่าจับปรับแต่งเคลื่อนย้ายมันไปได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ในบ่อตกปลานั่นเองนะฮะซึ่งเครื่องทำตาข่ายเนี่ยจะปลดล็อกที่เลเวล30นะครับแล้วก็จะสามารถใช้เหรียญซ่อมได้ในราคา 28,000 เหรียญนะครับแล้วก็ใช้เวลาซ่อมทั้งหมด 2 วันนะครับต่อมาครับเป็นเครื่องทำแยมนะฮะเครื่องทำแยมเนี่ยจะปลดล็อกที่เลเวล35นะครับจะสามารถซื้อได้ในราคา 59,000 เหรียญนะครับแล้วก็ใช้เวลาสร้างทั้งหมด 1 วัน 12 ชั่วโมงนะฮะต่อมาครับโรงผลิตเครื่องประดับนะครับจะปลดล็อกที่เลเวล38นะครับแล้วก็จะซื้อได้ในราคา 68,000 เหรียญนะฮะใช้เวลาสร้างทั้งหมด 1 วัน 12 ชั่วโมงนะครับต่อมานะครับเป็นเครื่องสกัดน้ำผึ้งนะครับจะปลดล็อกที่เลเวล39นะครับเราก็จะสามารถซื้อได้ในราคา 35,000 เหรียญนะฮะใช้เวลาสร้างทั้งหมด 1 วันนะครับต่อมานะครับเป็นซุ้มชงกาแฟนะครับจะปลดล็อกที่เลเวล42นะครับแล้วก็จะซื้อได้ในราคา 75,000 เหรียญนะครับใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมด 1 วัน 11 ชั่วโมงนะฮะบ่อ lobster นะครับผมซึ่งบ่อ lobster เนี่ยเราไม่สามารถเคลื่อนย้ายหรือว่าปรับแต่งหรือว่าหมุนหรือว่าย้ายไปตรงส่วนที่เราต้องการได้นะครับก็คือไอ้บ่อ lobster เนี่ยมันจะอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับผมเหมือนกับโต๊ะทำเหยื่อแล้วก็เครื่องผลิตต่างๆที่มันอยู่ในบ่อตกปลานะฮะคือเราไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะก็คือจะปลดล็อกเมื่อถึงเลเวล44นะครับแล้วก็จะสามารถซ่อมได้โดยใช้เงิน 80,000 เหรียญนะครับแล้วก็จะใช้เวลาซ่อมทั้งหมด 2 วันนะฮะต่อมาครับเป็นครัวซุปนะครับผมครัวซุปเนี่ยจะปลดล็อกที่เลเวล46นะฮะจะสามารถซื้อได้ในราคา 115,000 เหรียญนะฮะใช้เวลาสร้างทั้งหมด 1 วัน 12 ชั่วโมงนะครับเครื่องทำเทียนไขนะครับจะปลดล็อกที่เลเวล48นะฮะแล้วก็จะสามารถซื้อได้ในราคา 118,000 เหรียญนะครับใช้เวลาสร้างทั้งหมด 1 วัน 14 ชั่วโมงนะฮะต่อมาครับเป็นร้านดอกไม้นะฮะก็จะปลดล็อกที่เลเวล49นะครับผมสามารถซื้อได้ในราคา 120,000 เหรียญนะฮะแล้วก็จะใช้เวลาสร้างทั้งหมด 1 วัน 15 ชั่วโมงนะครับต่อมาครับเป็นซาลอนเป็ดนะครับผมจะปลดล็อกที่เลเวล50นะครับแล้วก็จะสามารถซื้อได้ในราคา 90,000 เหรียญนะฮะใช้เวลาซ่อมทั้งหมด 2 วัน 5 ชั่วโมงนั่นเองฮะต่อมาครับเป็นเครื่องทำลูกกวาดนะฮะจะปลดล็อกที่เลเวล51นะครับแล้วก็จะสามารถซื้อได้ในราคา 120,000 เหรียญนะฮะใช้เวลาสร้างทั้งหมด 1 วันนะครับต่อมาครับเป็นเครื่องทำซอสนะฮะจะปลดล็อกที่เลเวล54นะครับแล้วก็จะสามารถซื้อได้ในราคา 135,000 เหรียญนะฮะใช้เวลาสร้างทั้งหมด 1 วัน 16 ชั่วโมงนะครับต่อมาครับเป็นซูชิบาร์นะครับผมจะปลดล็อกเมื่อถึงเลเวล56นะฮะจะสามารถซื้อได้ในราคา 150,000 เหรียญนะฮะแล้วก็ใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมด 1 วัน 20 ชั่วโมงนะครับสลัดบาร์นะครับจะปลดล็อกที่เลเวล58นะครับจะสามารถซื้อได้ในราคา 165,000 เหรียญนะฮะใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมด 2 วันนั่นเองนะฮะแซนด์วิชบาร์นะครับผมจะปลดล็อกที่เลเวล61นะครับจะสามารถซื้อได้ในราคา 180,000 เหรียญนะฮะแล้วก็ใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมด 2 วัน 4 ชั่วโมงนะครับเครื่องปั่นสมูทตี้นะครับจะปลดล็อกที่เลเวล 64 นะครับจะสามารถซื้อได้ในราคา 220,000 เหรียญนะฮะแล้วก็ใช้เวลาสร้างทั้งหมด 3 วันนะฮะต่อมาครับเป็นเครื่องทำเส้นพาสต้านะครับผมจะปลดล็อกที่เลเวล 67 นะครับจะสามารถซื้อได้ในราคา 400,000 เหรียญนะฮะแล้วก็ใช้เวลาสร้างทั้งหมด 3 วัน 7 ชั่วโมงนะครับครัวกระทะเหล็กนะครับผมจะปลดล็อกเมื่อถึงเลเวล 69 นะครับจะสามารถซื้อได้ในราคา 350,000 เหรียญนะฮะใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมด 3 วัน 8 ชั่วโมงนะครับต่อมาครับเป็นโต๊ะทำหมวกนะฮะจะปลดล็อกที่เลเวล 70 นะครับแล้วก็จะสามารถซื้อได้ในราคา 260,000 เหรียญนะฮะใช้เวลาสร้างทั้งหมด 3 วัน 3 ชั่วโมงนะครับครัวพาสต้านะครับผมจะปลดล็อกที่เลเวล 72 นะครับจะสามารถซื้อได้ในราคา 550,000 เหรียญนะฮะจะใช้เวลาสร้างทั้งหมด 3 วัน 12 ชั่วโมงนะครับต่อมาครับเป็นแผงฮอทดอกนะฮะจะปลดล็อกที่เลเวล 75 จะสามารถซื้อได้ในราคา 650,000 เหรียญแล้วก็จะใช้เวลาสร้างทั้งหมด 3 วัน 16 ชั่วโมงนะครับต่อมาครับเป็นเครื่องทำโดนัทนะฮะจะปลดล็อกที่เลเวล 76 นะครับจะสามารถซื้อได้ในราคา 680,000 เหรียญนะฮะใช้เวลาสร้างทั้งหมด 3 วัน 18 ชั่วโมงนะครับครัวทาโก้นะครับผมจะปลดล็อกที่เลเวล 77 นะครับจะสามารถซื้อได้ในราคา 700,000 เหรียญนะครับแล้วก็ใช้เวลาสร้างทั้งหมด 3 วัน 18 ชั่วโมงนะครับต่อมาครับเป็นครัวออมเล็ตนะครับจะปลดล็อกที่เลเวล 77 นะครับแล้วก็จะสามารถซื้อได้ในราคา 600,000 เหรียญนะฮะแล้วก็จะใช้เวลาสร้างทั้งหมด 3 วัน 8 ชั่วโมงนะครับต่อมาครับเป็นแผงน้ำชานะฮะก็จะปลดล็อกที่เลเวล 80 นะครับจะสามารถซื้อได้ในราคา 750,000 เหรียญนะฮะใช้เวลาสร้างทั้งหมด 3 วัน 23 ชั่วโมงนะครับหม้อฟองดูนะครับจะปลดล็อกที่เลเวล 81 นะครับผมจะสามารถซื้อได้ในราคา 800,000 เหรียญนะครับแล้วก็ใช้เวลาสร้างทั้งหมด 4 วันนะฮะต่อมาครับเป็นซุ้มอาบน้ำนะครับผมจะปลดล็อกที่เลเวล 84 นะครับแล้วก็จะสามารถซื้อได้ในราคา 850,000 เหรียญนะฮะใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมด 4 วันนะครับต่อมาครับเป็นหม้อทอดนะครับผมจะปลดล็อกที่เลเวล 87 แล้วก็จะสามารถซื้อได้ในราคา 900,000 เหรียญนะครับแล้วก็จะใช้เวลาสร้างทั้งหมด 3 วัน 23 ชั่วโมงนะครับแผงถนอมอาหารนะครับผมจะปลดล็อกที่เลเวล 91 นะครับจะสามารถซื้อได้ในราคา 950,000 เหรียญนะครับแล้วก็ใช้เวลาสร้างทั้งหมด 4 วันนะครับต่อมาครับผมชื่อว่าสตูดิโอเครื่องปั้นดินเผานะครับจะปลดล็อกที่เลเวล 94 นะครับจะสามารถซื้อได้ในราคา 1 ล้านเหรียญนะครับใช้เวลาสร้างทั้งหมด 4 วันนะฮะต่อมาครับชื่อว่าร้านฟัดนะครับผมก็จะปลดล็อกที่เลเวล 99 นะครับจะสามารถซื้อได้ในราคา 1,50,000 เหรียญนะครับใช้เวลาสร้างทั้งหมด 4 วันนะฮะเครื่องทำโยเกิร์ตนะครับจะปลดล็อกที่เลเวล 103 นะครับจะสามารถซื้อได้ในราคา1,100,000 เหรียญนะครับแล้วก็จะใช้เวลาสร้างทั้งหมด 4 วันนะฮะต่อมาครับเป็นหม้อสตูนะครับผมจะปลดล็อกที่เลเวล 106 นะฮะจะสามารถซื้อได้ในราคา 1,150,000 เหรียญนะครับใช้เวลาสร้างทั้งหมด 4 วันนะฮะต่อมาครับเป็นเครื่องทำคัพเค้กนะครับผมจะปลดล็อกที่เลเวล 109 จะสามารถซื้อได้ในราคา 1,200,000 เหรียญนะครับแล้วก็ใช้เวลาสร้างทั้งหมด 4 วันนะฮะต่อมาครับเป็นเครื่องทำวัฟเฟิลนะครับผมจะปลดล็อกที่เลเวล 114 นะครับจะสามารถซื้อได้ในราคา 1,250,000 เหรียญแล้วก็ใช้เวลาสร้างทั้งหมด 4 วันนะฮะต่อมาครับชื่อว่าบาร์โอ๊ตมิลนะครับผมจะปลดล็อกที่เลเวล 819 นะครับ แล้วก็จะสามารถซื้อได้ในราคา1,300,000 เหรียญนะครับ ใช้เวลาสร้างทั้งหมด 4 วันนะฮะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเครื่องผลิตทุกเครื่องใน Hay Day ของปี 2023 นี้นะครับผม เครื่องผลิตเนี่ยเขาจะเพิ่มมาในทุกๆ ปีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยข้อมูลนี้เป็นข้อมูลของปี 2023 นั่นเองนะฮะ ก็สามารถรับชมคลิปนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการเก็บเหรียญนะครับผม เมื่อปลดล็อกเลเวลต่างๆเนี่ยจะได้รู้ว่าคุณควรเก็บเงินเท่าไหร่เพื่อที่จะซื้อเครื่องผลิตเครื่องนั้นๆนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ ถ้าหากคุณกำลังอยากได้อีโมจิแบบนี้ หรือป้ายข้างชื่อคุณแบบนี้ และการอัปเดตข่าวสาร Hay Day ก่อนใคร ผมแนะนำการสมัครสมาชิกแบบรายเดือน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  โดยจะมี 2 ระดับ 2 ราคาให้คุณนั้นเลือกครับ ระดับแรกเนี่ยชาวไร่ทั่วไปราคา 35 บาท คุณจะได้อีโมจิเฟี้ยวๆแบบนี้ไว้กดเวลาคุณคอมเมนต์ในไลฟ์สดหรือในคลิปของผม และยังมีป้ายข้างชื่อเท่ๆที่จะเปลี่ยนไปตามการสมัครของคุณในแต่ละเดือน และยังได้เข้าถึงโพสต์พิเศษที่มีแค่คนสมัครเท่านั้นที่จะเห็นได้ โดยผมเนี่ยจะโพสต์ข่าวสารการอัปเดตเกี่ยวกับ Hay Day ต่างๆ ให้คุณนั้นรู้ก่อนใคร และขั้นที่ 2 ชาวไร่ยกระดับราคา 100 บาท คุณจะได้เข้าถึงสิทธิ์ทั้งหมดจากระดับแรก และที่เพิ่มมาคุณจะได้การกล่าวขอบคุณหลังจบคลิป ได้เข้ากลุ่มไลน์พิเศษที่ผมนั้นตั้งขึ้นมา และได้แอดบัญชี Supercell ID ของผม ถ้าหากสนใจก็กดสมัครได้เลยครับ ตอนนี้